ยางรถยนต์เก่าที่ถูกทิ้งไว้นะครับ นอกจากจะเป็นขยะที่ไม่ย่อยสลายแล้วนะครับ ยังเป็นแหล่งกำเนิดของยุงลายนะครับ ซึ่งเป็นพาหะของเชื้อไข้เลือดออกด้วยนะครับ คุณสกลกิจวงศ์พรหมานะครับ หมอดินอาสาที่ตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบนะครับ ก็เลยนำยางรถยนต์เก่ามาทำเป็นกระถางสำหรับปลูกต้นไม้ เพื่อลดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย แล้วก็ชาวบ้านก็มีกระถางสำหรับปลูกผักไว้กินเอง ในราคาที่ไม่แพง
ในบ้านผมนี่เรื่องของอสมเนาะเพิ่นทุกปีฝนตกมาเพิ่นก็รณรงค์ผมก็เลยว่าไผมียางก็เอามาให้ผมตัดให้ เออหรือว่าผมก็จัดอบรมอยู่นี่ผมก็สอนให้เบิดเออบ่ว่าสิตัดแบบดอกก็สร้างลางเทื่อตัดแบบกลมก็ตัดง่ายนะครับผู้หญิงก็ตัดได้ตัดแบบเรียบซื่อ
อืม อ๋อ ครับ
คือปาด ปาดลวดเดียวเลยจวดเลยจังซี่
อืม
มันก็ง่ายกว่าตัดดอก
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถีบอยู่น้ำปลาน้ำดงเอาสมอไปก็เอาเอาน้ำออกเอาออกยากบ่ล่ะครับ
ครับ
เออส่วนมากเพิ่นก็ ไปฟอเพิ่นก็แล้วเอากระจอกเอาหยังเกลือเอา
อืม
พอท่านี่คันบ่เขาห่มมันก็ฝนมามันก็เกิดที่ดีคือเก่าเนาะ ผมก็เลยแนะนำให้เอามาเฮ็ดกระถางแบบนี้
อืม แสดงว่าปัญหาที่เฮาทิ้งยางไว้แล้วก็เกิดเป็นไอ้ลูกน้ำยุงลายนี่หลายแรง
แม่นครับ คือหลายแห่งแล้วก็ทำลายยากนำ
อืม อืม
ก็เลยผมก็เลยรับซื้อเนี่ยหรือว่าไผอยากเอามาเฮ็ดให้ แน่สินะผมก็ ในหมู่บ้านนี่ว่ามัน ว่ามันเกือบบ่มีแล้วล่ะครับยางยางที่แบบว่าถิ่มไว้น้ำป่าน้ำดงน้ำน้ำสวน ละหญ้าขึ้นคุ้มเพราะว่า
อืม
เอาไปไว้หม้องใดก็บ่เปื่อยเนาะครับเนาะเจ้าก็ถิ่มเขาข้างก็ไผ่แน่ถิ่มเขา
ครับ
ในกลางสวนแน่บ่ครับหิมหัวแน่สินะ
อืม ครับ
มาท่านี้มันก็เป็นแรงของยุงเลยที่น่ะฝนมาบาด
อื ม
ถ้ามันมีมาแบบนี้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ เออเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเพิ่นก็เห็นว่าเออเฮ็ดแล้วมันก็ปลูกได้อีหลี วานผักหน้าหนาวมากก็วานผักกาดผักหยังสิเนาะหน้าฝนแบบนี้ก็ปลูกมะพริกมะเขือไป เออ แล้วผมว่าก็สร้างประโยชน์ขึ้นจากยางรถยนต์ถือว่า ว่าเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้านผมนี่แทบบ่มียางรถยนต์เก่าที่ถิ่มน้ำสวน เพราะว่าไผมีก็แล้วคนก็บอกให้ไปเอาแน่แล้วคนก็เอามาให้เฮ็ดแน่จังซี่นะครับ เพราะว่า เอาถิ่มไว้จักปีมันก็บ่บ่บ่เสียหายเนาะครับถ้าเฮ็ดขึ้นแล้วมันก็สามารถปลูกได้ตลอด ก็ผู้เพิ่นมีฮอดยามหนามันเพิ่นก็ เออแค่เอาดินใส่ละเอาผัก ไปบ้าน เออบ่จำเป็นต้องไปเสียหญ้าขุดแปลงผักจังซี่นะเออมันเป็นกระถางแบบนี้เพิ่นก็เออปลูกเลยสิได้ผักหอมมากก็ปลูก ตัวนี้ก็ถือว่า ทางทางคอนกรีตเลาะไปนี่หาฮอดหมู่เจ็ดนี่มันสิมีกระถางสองข้างทางเลยครับ เออปลูกผักปลูกหญ้าเขียวแหละครับไปฮอดโรงเรียนนี่แหละครับ
กระถางจากยางรถยนต์เนี่ยครับ ยางเขาจะเลือกแบบไหนดีอะครับ
ยางกระถางจากยางรถยนต์ยางส่วนมากถ้าเป็นถ้าผู้ผู้ตัดบ่เก่งก็เป็นยางรถเก๋ง
อืมมันดีจังใดครับ
ยางวง รถเก๋งนี่คือหนึ่งขอบมันสีนิ่มนะครับผมขอบมันสีนิ่มแล้วก็มันบางครับ
ครับ
ขอบมันสินิ่มแล้วก็บาง ยางรถเก๋งคือถ้าเป็นยางปิกอัพมันก็สิ มันก็สิเฮ็ดได้แต่ว่าหางเฮ็ดยากเนี่ย
อืม
เออแต่ว่าเฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
แล้วขนาดมันล่ะครับ
ขนาดประเทศนี้คือหนึ่งขนาดนี้คือมันสิเบากว่ายางซุ่มนั้นมันสิยกปีนง่ายนะครับความบางกับบางกว่ายางรถเก๋งมันก็ได้ตัดง่ายปีนง่าย
อืม ครับ
แต่ว่าขนาดมันนั่นรถปิกอัพมันสิใหญ่กว่าเนาะครับเนาะตัวนั้นก็ปลูกได้หลายกว่าแต่ว่าถ้าส่วนมากถ้าเพิ่นถ้าเป็นรถเก๋งนี่นึงเฮา
อืม อ๋อครับ
เอาไปส่งเฮาก็ใส่ได้หลายเออเฮาซื้อมาเฮาก็ซื้อมาได้หลายจังซี่นะครับผมแล้วก็ลางคนว่ายางใหญ่มันอาจสิเปลืองดินบ่จังซี่นะครับ
อืม ครับ อืม ครับผม
อาจสิปลูกสิ่งของที่มันแตกต่างกันนะครับ
ครับผม
ถ้าที่การเฮ็ดมันก็ถ้าเป็นยางหน่อยมันก็ง่ายนะครับ
ครับผม
บัดนี้ถ้าคือกลมันนี่ครับนี่กลมันนี่ถ้าเฮาเอายางรถเก๋งที่ขอบใหญ่ๆก้นปิดมันมันบ่มีก้นปิด
ครับ ครับ
คือขนาดของก้นมันบ่บ่ได้นะครับผม
ครับ
ส่วนมากเพิ่นก็เลยสิเอาขอบสิบสี่ สิบห้า สิบหกนี่
ครับ
ส่วนมากถ้าสิบเจ็ด สิบแปดขึ้นไป
ครับ
มันสิปิดก้นบ่ได้
อืม
อืมตัวตัวปิดก้นมันหนากว้างมันมันบ่ถึงนะครับผม
ครับผม
เพิ่นก็เลยเลือกส่วนมากมันสิมีแต่ยางหน่อย
อืม
เวลาตัดส่วนมากผมผมสิใส่คัตเตอร์
ครับผม
อืมคัตเตอร์ธรรมดาเฮานี่ล่ะอืมแต่ว่าเฮาก็เลือกใบที่มันแข็งแน่น้อยนึงนะครับผม
ครับผมอ่า
เออ ตัดเท่ากับตัดกรีดจังซี่นะครับกรีดเอาแบบนี้
กะเอาเลยแม่นบ่ครับนี่
กาวเลยครับคือเอา เอาความอันนี้กาวเลยผู้ผู้เฮ็ดไม่อาจสิขีดก็ได้ครับอาจสิขีดสักวัน แต่ว่าผู้ชำนาญเดี๋ยวเพิ่นสิกาวเลยนะครับ
อ๋ออันนี้เฮาชำนาญแล้วเนาะครับเนาะ
ครับตัวนี้กาวเลย เดี๋ยวเขากาวเลย เป็นตัวนี้เป็นลายดอกครับ
อืม
คือจับแบบนี้สิถนัดกว่านะครับ
ครับผม
ถนัดกว่าจับแบบขีดแบบนี้นะครับ
อืม
คือเฮาสิมีแห้งกดกว่ากัน
ครับ
อันนี้ผมก็ไปสอนเกือบทุกได้ตะวันเกือบทุกหมู่บ้านแล้วครับผม
เขาก็น่าจะเฮ็ดได้แหละติ
ครับคือ
แต่เขาก็ยังสั่งกับเฮาเนาะ
ครับแต่มีส่วนมากที่เขาสั่งนำแต่ว่าผู้เฮ็ดผู้ที่ไปสอนเพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่น เฮ็ดก็คือเฮ็ดใส่นะครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็น เป็นแบบว่าจำหน่ายนำเพิ่นเฮ็ดใส่เองจังซี่
ครับ ครับ
ไปสอนก็ได้แต่ว่าประธานนี้ผู้เพิ่นมาสั่งนำเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดบางคนก็บ่มียางจังซี่นะครับ
ครับผม
คือบางคนบ้านเพิ่นเป็นปูนเป็นหยังบ่มีหม่องปลูก
ครับ
เออ ถ้าเป็นกระถาง มันก็แตกไว้ แต่ว่าหาสั่งตัวนี้มันก็ อยู่ได้โดน สั่งหากระถางสิบกระถางกับปลูกหอมปลูกพริก
ครับ
มีเกือบทุกทุกบ้านราคาเฮือนนะครับ
ครับ
บ้านผมเนี่ย
เป็นหมู่บ้านปลูกผักกินเองเนาะ
ครับมันก็สิออกมาส่งนี้
อ่า
เออ เดี๋ยวเขาก็ออกเขาก็เอาไปกลับอยู่หมองเขากลับนะครับผม
ครับผม
เออ อันนี้คือคือสำเร็จในการตัด เออ มาสิมากลับ ครับนี่ก็สิ ง่ายครับ ถ้าเราเอาใส่ใส่มือเปล่ากลับก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันความยากก็มีนะครับ
ครับ
อืมเอาแบบง่าย แบบบ่ให้เมื่อย
อืม สุดท้ายจะแข็งแน่เนาะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวสุดท้ายมันจะแข็งไง รอบสุดท้ายมัน เป็นก็จะขึ้นเนาะ ไอ้ นี่แหละขั้นยางครับมันแข็งแนวก็จะขึ้น
อืม
นี่คือมันคมลงตัวกับนี้ ทับมันลงไปก่อนมันจะขึ้น ตัวใดมันอ่อนก็ง่ายตัวใดมันแข็งก็จะชิ้นยากเนี่ยแต่ว่าก็กลับได้ทุกทุกอย่างครับ
ครับ เอากลับมาแต่งนิดนึงเนาะมาหน่ะนิดนึงก็ได้แล้วเนาะครับเนาะ
กดเอาหน่อยหนึ่งครับ
อืม โอ้ เรียบร้อย งดงาม
เราก็สามารถปลูกผักหอมปลูกพริกปลูกหยังก็ได้
ตอนนี้เทียบกันระหว่างแบบปิดข้างล่างกับบ่บ่ปิดอันไหนดีกว่ากันครับ
ตัวปิดข้างล่างก็ว่าปิดขึ้นอยู่กับพื้นที่เฮาสิปลูกครับผม ถ้าพื้นที่เฮาสิปลูกนี่ ถ้าบางเทื่อเนาะถ้าเฮาปลูกจากหากมันลงกับพื้นได้นำเฮาแบบบ่ปิดนี่มันก็สิเจริญเติบโตดีกว่ากัน
อืม
ถ้าเฮาปิดแบบนี้ลางเทื่อ การระบายน้ำหรือว่าหากมันเพิ่นก็มีแต่แค่นี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้คือ ปลูกต้นไม้ไม้ใหญ่จักหน่อยอาจสิได้คือเป็นพวก บักพริกบักเขือจังซี่นะครับตัวนี้สิเจริญเติบโตดีแต่ว่าเขาปิดก้นนี่มันมีแค่ในกระถางนี่
อืม
หนึ่งก็คือถ้าน้ำบ่พอก็เหี่ยวไว้หมดแล้วครับ
ครับ
เออมันบ่ได้ลงดินมันบ่มีความชุ่มชื้นแต่ว่าขั้นแบบนี้คันมันลงดินแล้ว มันก็อยู่ได้ตลอดจังซี่นะครับ
อืม
มันความแตกต่างคือถ้าเอาพืชอายุสั้นพืชเป็นพวก สลัดเป็นผักกาดผักหยังนี่ตัวนี้โอเคครับเนี่ย แต่ว่าถ้าสิเป็นหมักพริกหมักเขือบางอย่างเฮาก็ใส่แบบบ่ปิดก้นก็เอาลงเลยจังซี่นะครับผม
อืม ครับผม
คือเฮาสมดินใส่นี่เฮาก็ปลูกเลย
อืม
เออความแตกต่างมันสิมีจังซั่น
ครับผม กระถางจากยางรถยนต์นะครับ นอกจากจะเอาไปใช้ในการปลูกผักสวนครัวชนิดต่างๆได้ดีแล้วนะครับ ยังสามารถประยุกต์เอาไปใช้ในการเลี้ยงปลาหางนกยูงได้ด้วย
เลี้ยงปลาหางยุงได้ หัวอาหารเบิดบ่อาหาร บ่บ่หัวบ่หัวบ่หยังนะครับผม
นอกจากนั้นนะครับคุณสกลกิจนะครับยังใช้กระถางจากยางรถยนต์นะครับไปใช้เลี้ยงไส้เดือนนะครับสำหรับเอามาใช้เป็นวัสดุในการเพาะกล้าโดยใช้เศษอาหารมาจากครัวเรือนหรือว่าเศษผักที่มาจากสวน จากจุดเริ่มต้นนะครับที่ต้องการที่จะลดขยะในชุมชนแล้วก็ป้องกันการแพร่กระจายของยุงลายนะครับได้กลายมาเป็นกิจกรรมนะครับที่ช่วยเหลือสังคมนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีกระถางปลูกผักที่ราคาไม่แพงแล้วก็มีความทนทาน สำหรับใครที่อยากได้กระถางรถยนต์เอาไปปลูกผักนะครับเลี้ยงปลาหรือว่าเลี้ยงไส้เดือนนะครับก็โทรไปสอบถามที่คุณสกลกิจได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก ศูนย์ หก หก หนึ่ง สี่ ครับ